ในการประชุมสุดยอดคณบดีอาเซียนว่าด้วยเรื่องการรวมกันเพื่อความเป็นหนึ่งของโรงเรียนแพทย์อาเซียนที่จัดขึ้นณศูนย์วิจัยการแพทย์ศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา หนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจคือระเบียบข้อบังคับของแต่ละประเทศ และผลกระทบต่อการเคลื่อนย้ายแพทย์ในกลุ่มอาเซียน
When we talking about doctors' mobility, we mean the migration of doctors
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนา ภารองคณบดีและผู้อำนวย
from one country
การโรงเรียนแพทยศาสตร์ศิริราช
cross border to another country.
กล่าวกับทีมข่าว AEC Today ว่าหลังจากการเกิดขึ้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี
Actually,
2558 ไม่คิดว่าจะมีการเคลื่อนย้ายแพทย์แบบถาวรในบรรดาประเทศอาเซียนอีกต่อไป โดยการเคลื่อนย้ายนั้นจะเป็นการเคลื่อนย้ายชั่วคราวมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนการผลิตแพทย์นั้นจะไม่ใช่การผลิตเพื่อรองรับประชาชนเพียงประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นการผลิตเพื่อรองรับประชาชนราว 600 ล้านคนในภูมิภาค นั่นหมายถึงโรงเรียนแพทย์ต่างๆในอาเซียนต้องร่วมหารือกันถึงหลักสูตรการแพทย์และพยายามผลิตแพทย์ที่สามารถบริการประชากรขนาดใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนได้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์เล่าว่าโรงเรียนแพทยศาสตร์ศิริราชเองได้เริ่มโครงการเยี่ยมโรงเรียนแพทย์ในอาเซียนเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องหลักสูตรแล้ว โดยได้เดินทางไปเยี่ยมถึง 7 ประเทศจาก 10 ประเทศอาเซียน และได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อให้มั่นใจว่าจะร่วมมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 4 ด้านด้วยกัน คือการแลกเปลี่ยนนักศึกษา การแลกเปลี่ยนนักวิชาการ ความร่วมมือด้านการศึกษาต่อจากปริญญาตรี และความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัย ส่วนเรื่องระเบียบข้อบังคับต่างๆของแต่ละประเทศนั้น ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวว่ามีการกำหนดขึ้นเพื่อช่วยป้องกันการสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศนั้นๆ และในบางครั้งก็เพื่อป้องกันการไหลเข้ามาของบุคลากรจากประเทศอื่นๆ ในประเทศไทยก็มีกฎระเบียบนี้ด้วยเช่นกัน อย่างแรกคือเพื่อให้แน่ใจว่าแพทย์หรือพยาบาลที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้น ต้องมีคุณสมบัติเหมาะสม ทั้งในแง่ของความรู้ทางวิชาการ และทักษะในการปฏิบัติงาน อย่างที่สองคือ เนื่องจากบุคลากรด้านการแพทย์จำเป็นต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีกับคนไข้ ดังนั้น หากแพทย์หรือพยาบาลที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ดี ก็จะเกิดช่องว่าง อันเป็นอุปสรรคที่ทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้ลดลง ดังนั้น แพทยสภาจึงกำหนดนโยบายที่ว่า แพทย์และพยาบาลที่ต้องการทำงานในประเทศไทย ต้องสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ โดยจะมีการสอบ 3 ส่วนด้วยกัน ทั้งนี้ส่วนที่ 1 และ 2 จะเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษและภาษาไทย ส่วนที่ 3 เป็นภาคปฏิบัติ จะเน้นการสื่อสารกับคนไข้ จึงต้องใช้ภาษาไทย เพราะต้องมีการซักประวัติ พูดคุยเพื่อลดปัญหาการเข้าใจคลาดเคลื่อน ซึ่งอาจนำไปสู่การฟ้องร้องเหมือนที่ผ่านมา หากแพทย์สามารถสอบผ่านก็จะได้รับใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งรวมถึงคนไทยที่จะไปทำงานในประเทศสมาชิกอาเซียนด้วย ที่จะต้องไปสอบใบอนุญาตของประเทศนั้นๆ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์แนะนำว่าต้องมีการปรับปรุงความสามารถในการใช้ภาษาในหมู่แพทย์ไทย โดยต้องผลิตนักศึกษาแพทย์รุ่นใหม่ ที่มีทักษะที่เรียกว่าทักษะข้ามวัฒนธรรม และไม่ใช่แค่ทักษะข้ามวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ยังกล่าวอีกว่าควรมีสิ่งที่เรียกว่าทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งหมายความว่านักศึกษารุ่นใหม่ ต้องมีทักษะในการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะในการทำงานร่วมกับคนจากประเทศอาเซียนอื่น ๆ ที่พูดต่างภาษากัน สถาปัตย์แพทอง ทีมข่าว AEC Today รายงาน